อัศจรรย์ผลการรักษาวินัยไกรบุตรเปิดชื่อสองคนสุดท้ายพบยังมีชีวิตอยู่หนุ่มคงกระพันได้เผยคลิปล่าสุดวินัยไกรบุตรไปลำพูนรับชื่อเจ้ากรรมนายเวรสองคนสุดท้ายโดยเอออนชัดยาภรรยาของเมฆวินัยไกรบุตรได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนสามีเดินทางไปหาอาจารย์ไพศาลแสนชัยที่จังหวัดลำพูนอีกครั้งในขณะที่นั่งรถไปหนุ่มคงกระพันก็ได้อัปเดตอาการของเมฆวินัยซึ่งเอภรรยาได้อัปเดตอาการว่าสามีมีสัญญาณที่ดีขึ้นหลายคนสังเกตผิวเริ่มมีสีชมพูจากที่ดำๆเขียวๆที่บางคนบอกว่าเหมือนศพตอนนี้สีผิวและสีหน้าก็ดีขึ้นรูปหน้ากลับเข้ารูปเดิมย้อนการรักษาเกือบห้าปีทดลองรักษามาแล้วหลายขนาดยาที่ใครลองแล้วหายหรืออย่างน้อยเสมอตัวแต่วินัยไกรบุตรลองแล้วอาการยิ่งแย่โดยหนุ่มคงกระพันกล่าวว่าคนอื่นหายหมดยาระดับโลกนวัตกรรมใหม่คนอื่นถึงจะไม่หายไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่เคยแย่ลงแต่วินัยไกรบุตรแย่ลงมันแปลกเอ๋เผยว่าอาจารย์หมอประวิตรอาจารย์หมอที่จุฬาผู้รักษาวินัยไกรบุตรซึ่งเข้าใจคนไข้มากและเราปรึกษาอาจารย์หมอทุกอย่างและทำในสิ่งที่ไม่กระทบกับการรักษาอาจารย์เคยพูดว่าคนที่เป็นเหมือนพี่เมฆเข้ามาหาอาจารย์แล้วหายหมดบางคนเดือนหนึ่งบางคนสิบปีพอเราได้มาหาอาจารย์ไพศาลทิศทางดีขึ้นก็ดีใจมากล่าสุดอาจารย์หมอได้ถอยยาแล้วซึ่งทุกครั้งที่ถอยมาตุ่มขึ้นอย่างน้อยๆเป็นพันต้องจับมือสู้เพราะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันมันจึงเริ่มมีอาการสงบช่วงทรมานคือ สิบสี่ วันถึง หนึ่ง เดือนหลังปรับยาแต่รอบนี้ไปปรับยามาเป็นอาทิตย์เหมือนกันนิ่งตุ่มไม่ขึ้นจนถ้าวันหนึ่งร่างกายเราผลิตสเตียรอยด์ได้เองเราก็ไม่ต้องใช้ยาหนุ่มยังกล่าวอีกว่าหลังจากที่พี่เมฆไปขออโหสิกรรมทั้งห้าคนตามขั้นตอนพิธีและทำบุญกรวดน้ำให้ร่างกายเป็นบวกลดการใช้ยาโดยตุ่มไม่ระเบิดแปลกมากโดยไปถึงบ้านอาจารย์ไพศาลเบื้องต้นทราบว่าอาจารย์เปิดบุพกรรมสำหรับเจ้ากรรมนายเวรอีกสองคนที่เหลือก่อนจะได้พบอาจารย์ซึ่งตอนนี้มีคนมาเข้าคิวรอพบอาจารย์มากได้คุยกับผู้ช่วยอาจารย์ทราบว่าสองคนเจ้ากรรมนายเวรที่เหลือของเมฆวินัยมีคนใดคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่และทั้งสองคนอยู่ในกรุงเทพด้วย